อัปเดตพยากรณ์อากาศภาคอีสาน 28 ธันวาคม 2566 และแอดมินอัปเดตไปจนฮอดวันที่ 31 ธันวาคม 66 เฮาไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ สำหรับมื้อนี้ 28 ธันวาคม 66 มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยมีกำลังอ่อนลง ส่งผลให้ภาคอีสานมีอุณหภูมิสูงขึ้น แต่ยังคงมีหมอกในตอนเช้า โดยรวมภาคอีสานนะจ๊ะ จะมีอุณหภูมิสูงขึ้นประมาณ 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดอยู่ที่ 12-19 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยอยู่ที่ 30-32 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 9-13 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ที่ 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บาดนี้เฮามาเช็คในส่วนของพยากรณ์อากาศ 29 ไปจนฮอด 31 ธันวาคม 2566 วันสิ้นปี 2566 มาเบิ่งกันเลยว่าฟ้าฝนสิหนาวส่ำใดจ้า สำหรับ 29 ธันวาคม 66 ถึง 31 ธันวาคม 66 มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงที่ปกคลุมประเทศไทย มีกำลังอ่อนลง ส่งผลให้ภาคอีสานมีอุณหภูมิสูงขึ้น และมีหมอกในตอนเช้าจ้ะพี่น้อง สำหรับยอดภูกะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดคือเก่า ไผสิไปเที่ยวกะไปสัมผัสอากาศหนาวได้ โดยรวมอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยจากช่วงก่อนหน้านี้ที่อากาศค่อนข้างหนาวเนาะจ้ะเนาะ จั่งใดก็ดูแลสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงและหนาวเย็นลง เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเรื่องอุณหภูมิแต่ละจังหวัด แอดมินก็จะอัปเดตให้พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านได้รับทราบ ขอบพระคุณหลายๆ ที่รับชมรับฟัง สำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ